กระเทียมค่ะมานะคะ น้ำปลาร้าค่ะด้วยนะคะ น้ำตาลค่ะ มะเขือเทศมะนาวค่ะโคเลค่ะ กิโลค่ะ โคเลโคเลค่ะเข้ากันค่ะตำกุ้งสดนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะส้มตำกุ้งสดของเรานะคะ น่าอร่อยไหมคะ น่าอร่อยมาค่ะตำกุ้งสดกันเลยค่ะ แพรวาใส่พริกไปแล้วนะคะ กระเทียมค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ วันนี้จะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ นี่ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ มะเขือเทศมะนาวค่ะลงไปค่ะ โคเลค่ะ ต่อด้วย กุ้งสดครึ่งกิโลค่ะ ตำกุ้งสดนะคะ โคเลโคเลค่ะ เข้ากันค่ะ ตำกุ้งสดนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส้มตำกุ้งสดของเรานะคะ น่าอร่อยไหมคะ น่าอร่อยไหมจ๊ะส้มตำกุ้งสดของเรานะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บๆจ้านี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะมาค่ะ มาจวดจ้าดกันเลยนะคะ มากินกับแพรวาเลยค่ะ อันนี้ส้มตำกุ้งสดนะคะ น่าอร่อยไหมคะ ทำเองกินเองค่ะน่าอร่อยไหมคะ นี่เลยจ้ะ ส้มตำกุ้งสดเผ็ดๆแซ่บๆค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะ อร่อยถูกหลักอนามัย อร่อยถูกใจอนามัยถูกดื่มนะคะ น่าอร่อยไหมจ๊ะ ตำง่ายๆค่ะแบบบ้านๆเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ เผ็ดอร่อยแซ่บเบอร์ค่ะ อร่อยถูกใจอนามัยถูกดื่ม แต่เราทำ อนามัยสูตรถูกสูตรอนามัยแน่นอนค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ แซ่บๆจ้าไป แพรวาจะไม่กินให้ดูนะคะ แพรวาตำให้ดูและจะไม่กินให้ดูนะคะน่าอร่อยไหมคะนี่ อร่อยถูกใจอนามัยถูกดื่มนะคะแต่ของเราถูกใจทั้งถูกอนามัยแน่นอนค่ะ มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ แพรวาจะไม่กินให้ดูนะคะนี่เห็นไหม น่าอร่อยไหมล่ะ น่าอร่อยไหมล่ะ ไอ้กุ้งนี่ครึ่งกิโลนะคะแกะมาที่เรียบร้อยค่ะ ตำกุ้งสดแน่นอนค่ะ สดๆใหม่ๆครึ่งกิโลนะคะตัวอวบๆกำลังกินนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ บ่อะไรอย่าห่างแล้วค่ะเนาะ ก็แพรวาบอกกินให้เบิ่งเลยค่ะถ่ายให้เบิ่งซื่อค่ะรีวิวให้ดูเฉยๆว่าทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ แซ่บแน่นอนค่ะ อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะแซ่บมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ครึ่งกิโลนะคะจานนี้ค่ะ กุ้งครึ่งกิโลนะคะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีอย่างไรได้พี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องถือเขาบ่เบิ่งคลิปแพรวาขอพวกคงจะเดินเรื่องก้าวหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ